บ้านฉันมีแนวเนินป่า มีภูผาต้นไม้หลายพัน เสียงริดริ่งเรไรไก่ขัน ลมพัดผ่านสดชื่นสบายดี บ้านฉันน้ำใสไหลเย็นช่ำปลาในน้ำแหวกว่าย วารี เป็ดใหญ่น้อยว่ายแหวกชนละที ข้างบ้านมีดอกไม้งามตามฤดู บ้านฉันมีสวนครัวริมรั้วกว้าง มีกองฟางนกเขาขันคู เสียงร้องดังจูกรู มีเธอเคียงคู่ ฉันแสนสุขใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์นะครับ ท่านผู้ชมครับเวลานี้วันเวลาผ่านไปเราเข้ามาสู่ช่วงปลายของเดือนสิงหาคมแล้ว สิงหากันยาตุลา เป็นช่วงเวลาระทึกใจว่าปีนี้ น้ำฟ้าน้ำฝนที่หล่นลงมา ผนวกกับน้ำเหนือที่หนุนลงมาและน้ำทะเลที่จะ หนุน ถ้าสามน้ำมาเจอกันเมื่อไหร่นั้นสิ่งที่เราจะต้องเจอก็คือภัยพิบัติจากอุทกภัย แต่เราต้องไม่กลัวนะครับ คำว่าไม่กลัวหมายถึงว่า ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเราก็จะต้องเตรียมการพร้อมรับกับสถานการณ์นั้น เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มันเป็นไปตามธรรมชาติ เมื่อภาวะโลกร้อนก็เกิดภาวะโลกรวน และ ฝนจะตกมากตกน้อย ก็ขอให้เรายอมรับสภาพเราก็เตรียมการให้พร้อมและอยู่กับสภาวะที่อยู่ที่เป็นอย่างเป็นสุขนะครับและวันนี้ทิดบ้วนบางประมามีอะไรมาให้ท่านได้ชม ติดตามผมไปครับ
สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิ บริษัทสหายเกษตรจำกัด
ท่านผู้ชมครับตามติดทิดบ้วนปกติทิดบ้วนบางประมาก็มักจะท่องเที่ยวไปที่นั่นนี่โน่นแล้วก็นำเรื่องราวนั้นมาให้ท่านได้ชมเหมือนกับได้ไปกับผมด้วย แต่เนื่องจากการเกษตรนั้นเรามีการเกษตรหลายรูปแบบ นะ สิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยได้พาไปดู ก็คือ สถานที่ที่เรียกว่าเกษตรเพื่อการศึกษา นะฮะซึ่งเมื่อท่านได้ไปท่านจะได้ความรู้มากมาย วันนี้จะพาไปที่จังหวัดราชบุรีที่อำเภอโพธารามไปที่โครงการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริท่านผู้ชมครับพื้นที่นี้ในพื้นที่ดั้งเดิมเป็นพื้นที่ที่เสื่อมโทรมแต่ถ้าเราไปณปัจจุบันเราจะเห็นว่าโอ้โหเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากผมก็อยากจะเชิญชวนท่านว่าเมื่อติดตามผมแล้วเนี่ยมีโอกาสก็ไปเยี่ยมไปชมไปศึกษาไปหาความรู้นะครับอย่างเวลานี้เมื่อเราไปถึงเราก็จะเห็นจุดต้อนรับนักท่องเที่ยวก็จะมีมุมถ่ายภาพสวยๆซึ่งตรงนี้ เราก็จะเห็นร่องรอยในอดีตที่เคยจัดงานวันดินโลกซึ่งมีสัญลักษณ์ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่นอกเหนือจากนั้นก็จะมีมุมถ่ายภาพเขียนข้อความว่าผืนป่าและแผ่นดินที่พ่อสร้างแอดเขาชะงุ้มนะครับนี่ก็เป็นฉากทัศน์ที่สวยงามมากนอกนั้นอีกมุมหนึ่งเราก็จะเห็นฝูงแกะน้อยๆมีข้อความหลงรักเขาชะงุ้มนะครับท่านก็ลองหาโอกาสไปถ่ายภาพและเราจะเห็นว่าปกติถ้าเป็นสถานที่แบบนี้ถ้าเรามองไปด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับโดยเฉพาะไม้ดอกหลากสีสันปลูกไว้ให้ท่านได้ไปถ่ายภาพกันส่วนบริเวณด้านหลังป้ายเนี่ยก็จะเป็นเนินหญ้าเป็นเหมือนสนามหญ้ากว้างๆให้ท่านได้ไปชื่นชมกับบรรยากาศและเมื่อท่านไปดูท่านก็อาจจะไปจำลองรูปแบบแล้วก็อาจจะเอาไปทำที่บ้านเราก็ได้นะครับไปเที่ยวที่นี่ได้อิ่มอกอิ่มใจแล้วยังอิ่มกายด้วยเพราะว่าเขาก็มีร้านกาแฟน่ารักให้ท่านได้ไปดื่มกินนะนั่งพักผ่อน และนอกจากนั้นก็มีบริเวณที่เราเรียกว่าจำหน่ายผลิตภัณฑ์ต่างๆเราก็ไปเยี่ยมชมอันนี้เป็นจุดเดียวจุดแรกเท่านั้นและจุดอื่นมีอะไรอีกเดี๋ยวทิดบ้วนบางประมาจะพาไปดูครับ สวัสดีจ้าประชุม วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาเข้ากำหนดให้เป็นวัน ที่ระลึกการค้าทาสและการเลิกทาสสากล ใช่ สมัยก่อนนะนะ ที่ต่างประเทศนะกว่าจะเลิกทาสได้เนี่ยก็ปรากฏว่า โอ้โห รบราฆ่าฟันกันเพราะว่ามนุษย์ก็เอามนุษย์เนี่ยมาเป็นทาสผู้รับใช้กดขี่ข่มเหงสารพัดแต่บ้านเราเนี่ย นะในหลวงรัชกาลที่ห้าก็ทรงเลิกทาสได้อย่างนุ่มนวลไม่เกิดปัญหา ทีนี้ เลิกทาสอย่างเป็นทางการเนี่ยทั่วโลกเขาก็เลิกหมดแล้ว แต่วันนี้กลายเป็นว่าคนในบ้านเราเนี่ย ยังตกเป็นทาส ทาสอะไรอะเลย ทาสยาเสพติด ทาสวัตถุนิยม ทาสเงิน ทุกอย่างทำเพื่อเงินอยากจะได้เงินเยอะๆผิดถูกไม่ว่ากันแล้ว มันเกินไป นะบางทีเขาสร้างบ้านซื้อรถซื้อนาฬิกามาอวดกันเป็นทาสวัตถุนิยม นะและที่สำคัญที่สุดถ้าเราไม่สามารถที่จะรบกับยาเสพติดปล่อยให้คนเป็นทาสยาเสพติด โอ้โหหายนะแน่นอนเพราะฉะนั้นเนื่องในโอกาสที่เขาเลิกทาสกันแล้วเราแต่ละคนก็ควรที่จะประกาศอิสรภาพให้กับตัวเราเองด้วยการเลิกเป็นทาสจุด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 ก็ลองไปคิดกันเอาเองแม่ถ้าทำได้อย่างนี้นะประชุมนะ แจ้วเลย
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ท่านผู้ชมครับตามติดทิดบ้วนวันนี้ต้องตามกันหลายช่วงหน่อยนะ ปกติเกษตรเพื่อการศึกษาอย่างโครงการอันเนื่องจากพระราชดำริเนี่ย นะเราก็จะเห็นว่าจุดสำคัญหัวใจสำคัญในการเกษตรก็คือเรื่องน้ำที่นี่ก็ได้แสดง รูปแบบของการสร้างบ่อ อย่างกรณีพื้นที่ในอดีตเป็นดินลูกรังแล้วก็จะสังเกตว่าเขาก็จะปั้นเป็นตุ๊กตาเห็นไหมและตั้งชื่อว่าน้องลูกรังเพราะว่าสภาพดินเป็นอย่างนั้น การเก็บน้ำก็อาจจะเก็บไว้ไม่อยู่ก็จะต้องสร้างบ่อนะฮะเขาก็จะมีรูปแบบให้ดูนะฮะมีผ้าพลาสติกปูบ่ออย่างไร และที่ขอบบ่อถ้าคนไม่เข้าใจจะไปมองเอ๊ะทำไมที่ขอบบ่อมีหญ้ารกๆไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นการแสดงให้เห็นว่าถ้าเราปลูกหญ้าแฝกหญ้าแฝกเป็นหญ้าที่มีรากลึกนะยังลึกลงไปตั้งเมตรครึ่งถึงสองเมตรใบหญ้าแฝกก็ใช้ประโยชน์ได้สารพัดนอกเหนือจากใช้ในวงการเกษตรแล้วก็ยังไปแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆได้อีกมากมาย นะและนอกจากมีน้ำ ก็จะมีผืนป่าครับ โอเวลาเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าบรรยากาศมันดีมากๆนั้นมีผืนป่าที่ปลูกไม้โดยมีลักษณะหลายรูปแบบบางบริเวณนั้นปลูกเป็นแถวเป็นแนวเป็นระบบ แต่บางบริเวณนั้นเป็นเหมือนป่าอนุรักษ์และก็แซมด้วยพืชสมุนไพรต่างๆ ท่านขับรถเข้าไปเที่ยวในบริเวณเขาชะงุ้มนี้ก็จะรู้สึกสดชื่นมากๆและในทุกหัวมุมนะของจุดที่ทำการขับรถไปเนี่ยก็จะมีป้ายบอกทางว่าตรงนั้นมีสิ่งนั้นมีสิ่งนี้นะฮะ พี่น้องครับ เราสามารถที่จะไปดู ดูแล้วยังไงฮะดูแล้วเราก็สามารถที่จะเก็บรูปแบบโมเดลจำลองจะไปย่อหรือจะไปขยายในพื้นที่ของเราด้วยอย่างน้อยที่สุดนะฮะก็ไปศึกษาว่าเขาวางผังออกมาในลักษณะไหนอย่างไรเราก็สามารถที่จะคัดลอกใช้ที่บ้านของเราได้เพราะที่นี่มีไว้เพื่อให้พวกเราไปศึกษาหาความรู้ครับ ภาพนี้มีความหมายท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพอะไรล่ะเนี่ยก็เป็นภาพตุ๊กตาที่เขาปั้นขึ้นมาแล้วเขาตั้งชื่อว่าน้องลูกรังก็เพราะว่าสถานที่แห่งนี้สมัยก่อนเนี่ยเป็นดินลูกรังแล้วก็เสื่อมโทรมปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นไม่งามแต่เดี๋ยวนี้โครงการอันเนื่องจากพระราชดำริได้แสดงให้เห็นแล้วว่ามันฟื้นฟูได้จากน้องลูกรังเดี๋ยวนี้ก็จะเห็นว่าเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์เอาใครที่นั่งทดท้อห่อเหี่ยวกับสภาพดินไม่ดีฟื้นฟูได้นะครับ ตามติดทิดบ้วนก็จะยังคงอยู่ที่โครงการในพระราชดำริที่เขาชะงุ้ม นะฮะพี่น้องครับเนื่องจากว่านอกจากว่าจะเป็นสถานที่ราชการแล้วเนี่ยเขาก็ยังให้พื้นที่นี้เนี่ย เป็นที่ทำกินของชาวชุมชนครับในโครงการนั้นได้ปลูกต้นยางนาไว้โอ้สวยมากปลูกต้นยางนาไว้และตรงจุดเนี้ย เขาก็ทำเป็นตลาดชื่อตลาดนั่งยางคำว่านั่งยางนั้นก็หมายความว่าเป็นพื้นที่ที่เราไปนั่งนะจับจ่ายใช้สอยไปซื้ออาหารมากินแล้วก็นั่งอยู่ภายใต้ร่มยางนา ถ้าที่บ้านท่านไปปลูกไม้อย่างยางนาเอาไว้สักบริเวณหนึ่งก็สวยดีและตรงจุดนี้ก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นชิงช้าที่ทำไว้น่ารักเห็นไหมฮะยางรถยนต์เก่าๆแทนที่จะปล่อยไว้เป็นขยะ เห็นไหมก็เอามาทำเป็นชิงช้าที่นั่งได้เอามาทำเป็น สิ่งประดับเติมสีสันเข้าไปสักหน่อยบวกกับการที่จัดสวนให้ดูสวยงามเป็นที่ค้าขายของชาวชุมชนเป็นที่ท่องเที่ยวของชาวชุมชนและช่วยสร้างเสริมเศรษฐกิจและก็ที่ขาดไม่ได้เลยเมื่อท่านไปเนี่ยท่านไปดูครับร่องรอยของนิทรรศการพูดถึงความเป็นมาของสี่ทศวรรษของเขาชะงุ้มนั้นแต่ละช่วงเวลาเป็นอย่างไร นะฮะ วันดินโลก มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะฮะก็ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมกันได้และเมื่อได้ไป จับจ่ายใช้สอยบริเวณใกล้เคียงกับตลาดนะครับ เขาก็จะมีทุ่งดอกไม้ให้ดู ซึ่งมีหลากหลายสีสันแล้วแต่สภาพและเวลา อย่างที่ผมไปเนี่ยนะครับเขาก็ทำเป็นทุ่งดาวเรืองนะที่เขาชะงุ้มเนี่ยแต่เวลาเขาปลูกเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยจะสังเกตดูว่าระยะระหว่างแถวเนี่ยมันจะห่างเพื่อให้คนเนี่ยได้เดินเข้าไปท่องเที่ยว ซึ่งต่างจากที่ผมเคยนำเสนออันนั้นเขาปลูกเพื่อการค้า เขาก็จะเว้นระยะแคบๆนะแต่ในขณะที่ผมไปเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตคือได้ทั้งให้คนมาชื่นชมดอกดาวเรืองแล้วก็ได้เก็บผลผลิตเนี่ยไปจำหน่ายแล้วก็ขายได้ด้วยพี่น้องครับ ไม่เพียงเท่านี้ยังมีอีกเยอะเลยเช่นบางบริเวณเขาก็แสดงถึงการปลูกหญ้าแฝกเพื่อการใช้เป็นเวชภัณฑ์บางจุดก็ปลูกปอเทืองไว้เพื่อใช้เป็นพืชในการบำรุงดิน หรือแม้แต่การปลูกไม้กระถางอย่างเฟื่องฟ้าเพื่อประดับบริเวณ พี่น้องครับท่านต้องไปดูด้วยสายตาของท่านเองนะฮะเพราะ นี่เป็น การเกษตรเพื่อการศึกษาก็โปรดไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด สนับสนุนโดยฟิโปเนกห้าสิบหมดปัญหาปลวกด้วยฟิโปเนกห้าสิบ ท่านผู้ชมครับช่วงคลินิกเกษตรวันนี้ก็มีคำถามจากแฟนรายการที่ผมรวบรวมมานะครับมีแฟนรายการถามว่า ปลูกยางอินเดียไว้แล้วทำไมบางใบมันก็ดูห่อห่อแล้วก็มีรอยไหม้เป็นปื้นสีน้ำตาลมันเป็นโรคอะไร อันนี้ไม่ได้เป็นโรคที่เกิดจากมีเชื้อนะครับ เราเรียกว่าโรคไม่มีเชื้อนะถ้าพูดให้โก้หน่อยก็ต้องบอกว่ามันเกิดอาการ sunburn sun ก็พระอาทิตย์ burn ก็คือการเผาไหม้สรุปง่ายๆก็คือว่ามันโดนแดดเผาครับนะแดดเผาสมัยก่อนนี่ถ้าถึงช่วงฤดูฝนนั้นเราจะไม่ค่อยพบอาการแบบนี้แต่ในยุคปัจจุบันนั้นผมเรียกว่าหนึ่งวันสามฤดูเช้าเช้าหนาว นะพอสายๆบ่ายๆร้อนตกเย็นฝนตกเพราะฉะนั้นอย่างอย่างอินเดียเนี่ยมันเป็นพืชที่เวลาเราปลูกเขาจะชอบที่ร่มรำไรรำไร ก็จะไม่ชอบแดดจัดมากและแดดในยุคปัจจุบันก็รุนแรงอาการแบบนี้นะฮะเราก็ถ้าเห็นแล้วไม่สบายใจก็ปลิดใบเหล่านั้นออกเสียนะฮะแล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงแตกใบใหม่และถ้าหาโอกาส พรางแสงให้เขาโดยเฉพาะแดดตะวันตกก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับนี่ก็หนึ่งคำถามที่ท่านถามมาอีกคำถามหนึ่งครับ เวลานี้กำลังเป็นกันเยอะมากๆเลยคือมะนาวแฟนรายการส่งมะนาวมา แล้วก็แทนที่ผิวของผลมะนาว จะเป็นสีเขียวปรากฏว่าทั้งลูกมันเป็นสีน้ำตาลทั้งลูกเลยครับ หลายท่านงง ว่าเอ๊ะทำไมมะนาวมันกลายพันธุ์ไม่ได้กลายพันธุ์มันเป็นโรคครับ เราก็เคยตอบกันหลายครั้งนะโรคนี้ถ้าเป็นชาวบ้านจะเรียกว่าโรคราน้ำหมาก ถ้าชื่อเป็นทางการเรียกว่าโรคเมลาโนส เมลาโนสนั้นเกิดกับพืชตระกูลส้มมะนาวก็เป็นพืชตระกูลส้ม ทีนี้ฤดูนี้เนี่ยความชื้นสูง ความชื้นสูงเชื้อราก็เจริญเติบโตได้ดี นะแต่ปกติเวลาเราปลูกมะนาว นะ ถ้าแห้ง หรือแล้ง มันก็จะไปเจอปัญหาเพลี้ยไฟกับไรศัตรูพืชที่ทำให้ผลผิวไม่สวยหลายคนก็เอาความชุ่มชื้นไปใส่ให้ นะฮะแต่ถ้าชื้นเกินไปก็จะเกิดโรคราน้ำหมากหรือว่าเมลาโนสเพราะฉะนั้นมะนาวพอเริ่มติดผลนะฮะเราก็ควรจะต้องมีสารป้องกันกำจัดเชื้อราอย่างเช่นเทรนนิลฉีดพ่นป้องกันกำจัดเชื้อราเอาไว้ถ้ากลัวเพลี้ยไฟเราก็เอาไดคาโซนยี่สิบป้องกันไว้ หรือถ้ากลัวไรศัตรูพืชเราก็ใช้สารอย่างเช่นโทเทมป้องกันกำจัดเอาไว้และนี่คือปัญหาของท่านในวันนี้ครับ ภาษาเกษตรวันนี้เสนอคำว่า ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง แม่เรื่องนี้เนื่องจากว่าฉันนะได้ไปที่เขาชะงุ้มแล้วก็ปรากฏว่าเขาแสดงนิทรรศการเอาไว้เรื่องนี้หลายคนก็คงเคยได้ยินแล้วล่ะปลูกป่าแล้วก็ได้ประโยชน์ตั้งสี่อย่างคืออะไรเลยก็ได้ไม้เศรษฐกิจนะมีไม้กินได้แล้วก็ไม้ใช้สอยและพอปลูกเป็นป่าขึ้นแล้วเนี่ยสิ่งแวดล้อมก็จะดูดีเพราะฉะนั้นใครมีที่ก็อย่าลืมแบ่งที่สักส่วนหนึ่งมาปลูกอย่างน้อยที่สุดก็ปลูกไม้ใช้สอยจะใช้ไม้ในสวนก็สะดวกสบายและไม้ที่ปลูกก็มีหลายระดับก็คือไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลื้อยแล้วก็ไม้หัว เอาก็ลองไปประยุกต์ปลูกกันดูนะ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง นะจ๊ะ ก่อนจากกันในวันนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ต้องถามตัวเราเองว่าวันนี้ ในชุมชนของเรา พร้อมไหมครับที่จะรับกับสถานการณ์ ฝนฟ้าที่จะตกลงมานะฮะ และในขณะเดียวกันในพื้นที่ของเรา พร้อมไหมครับ ที่จะรองรับน้ำฟ้าน้ำฝนที่จะหล่นลงมา ระบบระบายน้ำในพื้นที่เป็นอย่างไรบ้าง ฤดูกาลผันเปลี่ยน ไปเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าเราทำใจรับกับสถานการณ์ธรรมชาติได้เราก็ย่อมเป็นสุข รายการของเรามีความสุขมากครับ เมื่อท่านได้ชมแล้วช่วยกันกดติดตามสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามและถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณเป็นพิเศษสำหรับแฟนๆรายการที่กรุณาให้การสนับสนุนรายการของเราเราก็ขอตอบแทนน้ำใจท่านด้วยการมอบหนังสือสี่เล่ม ข้อความในหนังสือสี่เล่มนี้อาจจะโดนใจหรือสามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนชีวิตท่านได้หรือไม่ก็ลองพิสูจน์กันดูนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ